สวัสดีครับ ผมนิกและนี่คือ ICUanime วันนี้ครับ เราไม่มารีวงรีวิวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเลือดในกายมันร้อน ร้อนจนอยากจะแก้ผ้า เลยทีเดียวเชียวก่อนหน้านี้ครับ ทีเจโตจากทีโซนทีวีนะครับ ถามมาว่าผมอยู่ทีมสีอะไรนะครับ ผมอยู่ทีมเดียวกับคุณนั่นเอง อยู่ทีมสีเหลืองนะครับ มาจับมือหน่อย และที่สำคัญใครอยู่ทีมสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าเราอยู่ทีมเดียวกัน เราต้องผนึกกำลังนะครับ ทีมเราน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่า channel ดังๆนะครับ อย่างพี่บี้เดอะสกาก็ครอบครองสีแดงไปแล้ว หรือจะเป็นพี่การก็ได้สีฟ้าไปแล้วเช่นกัน ล่าสุดน้องซ้อมก็อยู่พี่การแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทีมเราจัดเต็มแน่นอนนะฮะครับ เราต้องมาผนึกกำลังนะครับ ปราบสีแดงกับสีฟ้าให้ได้เพราะเยอะล้นเมืองขนาดนี้หันไปทางไหนนะครับ เพื่อนผมก็อยู่ทีมสีฟ้ากับสีแดงกันทั้งนั้นนะครับ สีเหลืองอย่างเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ บนโลกใบนี้ และอยากฝากเอาไว้สำหรับทุกคนนะครับ ว่าเราอยู่สีเหลือง Instinct ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> เพราะว่าใครเคืองเราไม่คบ ใครนัดตบเราไม่ไปครับ แล้วพบกันแน่นอนกับทีม Instinct